สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนพอกับผมอีกครับป๋าเขิ่งเซิ้งแซบครับอันนี้บ้านผมนะครับ นี่หน้าบ้าน ช่วงนี้ช่วงเห็ดออกเนาะครับผมว่าผมติด ยางเลาะหา ต้นยาง แถวหน้าบ้านผมเอาไปปลูกเพื่อได้กินเห็ดผมเห็นไว้อยู่ต้นหนึ่งครับนี่ มันอยู่ใต้ศาลา ขันบ่ขุดออกไปปลูกมันก็สิบ่เกิดดอกนี่คือสิแม่นต้นยางอยู่ดอกเนาะครับเนาะ จักยางหน้ายางบ้านยางหยังผมก็บ่จักแต่เบิ่งทรงแล้วมันเป็นต้นยางนะผมสิขุดเอา ขุดเอาไปปลูกหลังบ้านเนาะครับ อย่างน้อยๆก็พอได้เก็บเห็ด เห็นเห็ดมันหลาย ซ้ำฝนตกกับมันขุดง่าย ผมเห็นไว้ต้นเดียวนี่แหละ โอ้หากมันอยู่บักลึกเลย นึกว่าตื่นตื่น ได้บ่ล่ะ มันอยู่ในผืน ผืนเอ ปูนน้ำครับผืนปูนของ โอ้ยลุกได้อยู่เกิดบ่เนาะ ทางมัน น่าจะเกิดอยู่มั้งผมว่าเนาะ โอ้พีไปจังหน่อย ได้หาเกี่ยวมันไปหน่อย นี่ครับมันอยู่ในผืนปูนมันเลยขุดยากเป็นปูนเป็น ผืนของศาลาหน่อย ไปครับเฮา เอาไปปลูกบ้าน เอ้ยดุดออกมา นี่ครับถนนไง ผมว่าต้นย่างแล้วตัวนี้ ปลูกไปล้างบ้านไปเก็บเห็ดครับ นี่ ผมว่ามันต้นย่างเลย ซ่อมซ่อมมึงมาเห็นนี่ผมว่ามัน ต้นนี้มันเมียนต้นย่างอีกบ่นี่หน่อยๆนี่ต้นขย้อมก็บ่จักเด้อครับ พออยู่งั้นผมผมปลูกขย้อมไว้ต้นหนึ่ง นี่ นี่ต้นขย้อมครับมันอยู่กับต้นมะม่วง มะม่วง มะม่วงพันธุ์อันที่แซ่บแห้ง นี่ครับต้นขย้อมน่าจะเป็นต้นขย้อม ขย้อมกับขย้อมแล้วมือหลังผมจะขุดไปปลูก เพราะมันอยู่หน้าบ้าน นี่ครับ นี่มาหลังบ้าน ย่างมานี่ สนามหญ้า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ผม ไก่มันก็ขึ้นมาหาเคีย ยามฝนตกครับหากิน นั่นกินนี่ นี่ ไก่ไม่รู้อ่อนอยู่สี่หาตัวแต่กี้มีหมูกับหมูปลาหลายๆบ่รอดครับไก่ตกลงไปในคอกหมูนี่หมูปลาหมูใหญ่กินหมด แต่สมือนี่ผม หมูปลาผมขายหมดครับเหลือไว้อยู่ หมูหน่อย ลูกมัน ถ้าเลี้ยงเอาพันธุ์ไหมครับเพราะ เขามาเหมาไปหมดคอกแล้วครับพวกพ่อแม่มันพันมัน เหลือแต่ลูกอีกสี่ตัว ครับโปรดติดตามชมตอนต่อไปล่ะลูกมันผมจะเลี้ยงเอา ไป อ่า เอาเป็นพ่อพันธุ์ต่อแม่พันธุ์ต่อครับ นี่ ผมเข้ามาในป่าในดงนะข้างเฮือนผมต้นบักกูดบักนาว บักพร้าว นี่ศาลเจ้าพี่สาว ป่าบนป่ารวยเอ๊ะมาหน่อยมาหยัง ผมขุดหลุมไว้แล้วครับนี่ ผมมาเชียว ย่างนี่มาปลูกมัน ลงนี่แล้วครับยางนา จักยางหน้าย่างบ้านเนี่ยพ่อจักแล้วครับปลูกไว้ก่อนแหละ เอาปูนขี้หมูมาใส่ เนาะครับ ปลูกกะว่า อีกสักสี่ห้าปี ลูกหลานสิได้เก็บเห็ดกินนะครับ ผมปลูกไปอยู่นี่อีกสองต้นแต่ว่าต้นหนึ่งมันตายครับอยู่นี่มันตายไปช่วงมันแรงนี่ห้อยขุมมัน ตายอีกต้นหนึ่งเกิดงามครับนี่ยางมาทางนี้ งามเลย นี่ นี่จะเป็นยางหน้าแถ่อยู่ครับ ผมหดน้ำมันไว้อยู่แล้วฝนตกใส่มันเนี่ยปล่อยธรรมชาติเลย ปลูกได้ ต้นเติบแล้วครับต้นนี้ประมาณเกือบปีครับ มันได้ต้นซ้ำนี้เอง ต้องหาปุ๋ยหาหยังมาดูแลมัน เพื่อว่า ยามมีเห็ดมันสิได้เก็บเห็ดกินบ่แม่นหยังดอกผมเห็น อ่ากล้องห้วยไร่มัน โพด ต้นยางนา เมียปลูกไว้เก็บเห็ดกินขายได้มือละ เฉพาะเห็ดมันขายได้มือละห้าหกพันครับ ผมไม่ต้องเอาถึงขายเลยขนาดนั้นแค่ผมได้กินมือละหมอก็พอละ นี่แหละครับยางนาแท้ ก็สิปลูก ซ้ำหน้าฝนนะครับปลูกมันคงคงสีเอ่อ บ่ตาย ช่วงนี้ฝนกำลังตกมื้อเช้า ก็ลิ่นๆครับ เมื่อคืนนี้ตกแห้งเติบแต่ว่า บ่โดน นี่ครับ กินดินทรายล้วนเนี่ยมาสร้างมันเถอะผมเสียว ขี้ฝุ่นมาห้อยนามันดอก ฝุ่นขี้หมูบ่อึดบ่อยาก อันนี้ปลูกเป็นวิธีก่อนเนาะครับเนาะ เหยียบเหยียบไว้ เกิดเกิดได้หลาเด้อเกิดเกิดเกิด เกิดใหญ่ นี่แหละผมจะไปหา ผมเคยเอาขอน้องเขามาครับมาว่ามาซื้อมาปลูก เอามาตั้งไว้แรงเมื่อแรงก็ตาย บ่เหลือ นี่ครับ อย่างน้อยๆก็ปลูกไว้เก็บเห็ดแถวนี้ก็มีต้นไม้หลายอย่างผมปลูกไว้หลายอย่างกับบักม่วงบักเมือง ผสมปนเปมีหอดอะไรอะ แก้วมังกรครับ มันหลายปีละ แต่นี่บักม่วงหลายโพดเก็บหน่วยไป จนเมื่อละครับเหลืออยู่บ่กี่หน่วยผุนเห็นใกล้ๆอยู่ต้นนี้มันเมื่อแล้ว ล้นทิมก็หลายลูก สุกมันเน่าๆล้นลงมาคือเป็นเชื้อรา ส่วนมากก็เอาโยนลงให้หมูครับหมูหน่อยมันกินดีดี นี่ ต้นนี้สิแม่น ต้นนะฮะ ผมไม่ได้ดูแลมันเลยครับ ส้มโอครับนี่ ปล่อยไปตามธรรมชาติโลด ใกล้ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวผมจิ เอาฝุ่นขี้หมูนี่เราไปใส่นี่ เอาขี้หมูขึ้นมากองไว้ทั้งเทิง ขายได้อยู่ประมาณ หกสิบก็ร้อยก็สอบครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณยี่สิบสอบเขาว่าเขาสิมาเอาเขาบ่มาเอาหรอกสงสัยหน้าฝนแหละคือบ่มีไผเอาหรอก บ่เอากับผมก็สิ ห้วยหน้าห้วยหลังกกไม้กกไหลอยู่แถวนี้แหละครับ ปกติผมขายให้เขา สามถุงร้อยแต่เขา สามร้อยผมให้เขาสิบถุง แถมเขาไปเลยถุงหนึ่ง <laughs> ขันซื้อพันหนึ่งผมก็แถมไปเลยครับสามสิบสามสอบ <laughs> พออยากได้ก็มาเอาเด้อครับเด้อนี่ ยังเหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าสอบ เต็มถุงไอเลยเลยแหละ ครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะปลูกย่างให้มันเลี้ยวเอาขี้ฝุ่นไปใส่ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชม ติดตามฟังป๋าเขิ่งเซิ้งแซบฝากกดไลค์กดแชร์กดตะไคร่น้ำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆขอให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกคนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ